สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศเนี่ยครึ้มๆทั้งวันเลย ทำงานในสวนก็ไม่ได้ค่ะ รู้สึกว่าปวดเมื่อยไปตามร่างกายไปหมดเลยค่ะ ไม่ได้นวดนานแล้ว ป้ารถเลยบุ๊กนวดไว้2 ชั่วโมงนะคะ ร้าน ลานนาคลาสสิกไทย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ ไปร้านนวดกัน ฝนตกนะคะวันนี้ ข้างนอกฝนตกแต่ข้างในนี่อุ่นมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าแต่งได้สวยมากเลยค่ะเนี่ย มีร่มด้วย ร่มเนี่ยพอดีกับฝนตกค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้ารส
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะ เนี่ยบรรยากาศข้างในนะคะ อบอุ่นมากเลย ถึงข้างนอกจะหนาวแต่ข้างในนี้อุ่นมากเลยค่ะ โรสนวดเสร็จแล้วก็มีน้ำชานะคะ เนี่ยร้อนๆให้ดื่มนะคะ นี่นะคะ รีแลกซ์มากเลยค่ะ ข้างนอกหนาวแต่ข้างในนี่อุ่นมากเลยค่ะ เราดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ บรรยากาศข้างนอกนะคะ ร้านลานนาคลาสสิกไทยมาสาดนะคะเนี่ย บรรยากาศ วันนี้ฝนตกนะคะเนี่ย พาเพื่อนๆมาดู เนี่ย วิวสวยค่ะ นวดเสร็จก็รีแลกซ์มีทั้งน้ำชา ร้อนๆ ให้ดื่มค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศข้างนอกค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ
ป้าโรสคะสนใจ product ทางร้านซื้อกลับบ้านบ้างไหมคะ มีสินค้าหลายตัวให้ชมนะคะ
มีอะไรมั่งคะเนี่ย
ก็มีเป็น ชาใบเตยมะตูม แล้วก็มีตะไคร้ฉีดดับกลิ่นโดยเฉพาะ
อืม
กลิ่นเท้าจะจับได้ดีมากเลยชิ้นนี้ขายดีมากค่ะ
โอเค
หรือว่ากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในบ้านอย่างทำอาหารไทย กลิ่นอาจจะแรงอันนี้ใช้ตัวนี้ช่วยดีมากเลยค่ะ
อืม
จะเป็น กลิ่นตะไคร้หอมมาก
โอเคค่ะ
แล้วก็จะ
แล้วในซองนี้อะไรล่ะคะ
ในซองอันนี้เหรอคะคุณป้าหรืออันนี้
ในซองที่วางเนี่ยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็น ชาสามเขาเรียกว่า 3T ก็คือมีใบเตยแล้วก็ตะไคร้มะตูมรวมกัน ตัวนี้ก็จะขายดีมีความหอมมาก
อืม อืม
ทานเพื่อขับลมนะคะดีมากเลยตัว
ก็คือสามอย่างรวมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วอันนี้ก็คือมะตูมตัวเดียวนะคะ
อืม อ๋อ โอเคค่ะ
ค่ะสั่งซื้อได้ เป็นชิ้นเล็กก็ได้ชิ้นใหญ่ก็ได้หรือเป็นแพ็กเกจใหญ่เลยก็ได้
อืม โอเค แล้วเล็กๆนี่คืออะไรคะ
อันนี้นะคะชิ้นนี้คือลูกประคบนะคะอันนี้ไว้ประคบที่ใบหน้าค่ะผ่อนคลายได้มากเลยวันไหนที่เครียดมากับงานนะคะ
อ๋อ โอเค
ประคบที่หน้าแล้วใช้ได้ประมาณ
อืม
2-3 ครั้งนะคะลูกนี้
ค่ะอืม
แล้วชิ้นใหญ่นี้ก็เป็นลูกประคบ
ค่ะ
ธรรมดาทั่วไปนะคะประคบตัวนะคะ
ค่ะ
ชิ้นนี้ก็มีขาย จะซื้อแยกหรือซื้อ wholesale ก็ได้นะคะ
แล้วฝาเขียวนั่นอะไรคะ
อันนี้เหรอคะอันนี้ก็เป็น ชาดอกอัญชันนะคะชาดอกอัญชันก็ดีเหมือนกันนะคะเราก็มีขายเหมือนกัน
อืม
แล้วก็สามารถจะเอาไปผสมผสานทำเป็นสีทำขนมไทยก็ได้นะคะ
อืมอันนี้แห้งแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ขวด ใช่ค่ะอบแห้งมาเก็บได้เป็นปีค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ตัวนี้สามารถเอาไปประดิษฐ์ทำได้หลายอย่างค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะแล้วก็มีขายเหมือนกันแบ่งแยกขายออกไปนะคะ
อืม เดี๋ยวป้ารสอยากได้ชามะตูมเนี่ยค่ะ
โอเคค่ะจัดไปนะคะ
ซองนี้นะคะ แล้วก็สเปรย์เนี่ยค่ะเนี่ยสเปรย์นี้นะคะ
ค่ะจัด เดี๋ยวน้องๆจัดให้นะคะ
แล้วก็ไอ อยากได้ลูกประคบด้วยนะคะลูกประคบเนี่ยลูกใหญ่เนี่ยนะคะลูกใหญ่
ได้ค่ะ ปกติลูกละ15 เหรียญถ้าซื้อเยอะก็ลดได้ค่ะ
โอเคค่ะโอเค เนี่ยนะคะ หลังจากนวดเสร็จแล้วเนี่ยร้านลานาคลาสสิกไทยก็จะมี product เล็กๆน้อยๆเป็นพวกไอ herbal อะไรนะคะ มาจากเมืองไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมานวดและ relax แล้วก็มาซื้อ product ก็เชิญนะคะที่เมือง Tauranga นะคะ มีด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือยาหม่องนะคะ แล้วก็ครีมนวดเท้าด้วยนะคะสมุนไพรล้วนๆเนี่ย ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็ สอบถามได้นะคะที่ร้านลานาคลาสสิกไทยเมือง Tauranga นิวซีแลนด์นะคะ ป้าโรสนวดเสร็จแล้วป้าโรสก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะคะป้าโรสโอกาสหน้ามาใช้บริการใหม่นะคะ แล้วมี product ที่คุณป้าสั่งไว้นะคะ เต็มถุงเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
Enjoy นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่นะคะ
บาย
นวดเสร็จแล้วนะคะ ป้ารสก็จะกลับบ้านแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ารสด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ